ทุกคนครับ การที่เรานะฮะทำร้ายพ่อแม่ หรือว่าทำอะไรผิดๆกับพ่อแม่หรือผู้มีพระคุณ คนก็คงรู้อยู่แล้วใช่ไหมครับ ว่ามันเป็นบาปอันใหญ่หลวงมาก สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะพาทุกคนมาเล่น Free Fire แต่ตอนนี้เจอคนเฉยเลย โอ้โหมีแต่ปืนพกแล้วจะทำไงดีนะเนี่ยปะโถเดี๋ยวนี้ก่อนดีกว่า โอ้ยก็จะพาทุกคนมาเล่น Free Fire นะฮะแต่บอกเลยว่า map นี้มันมีผีเปรตด้วยนะ เดี๋ยวผมจะมาบอกแล้วกันว่าผีเปรตมันมายังไง แต่ตอนนี้ได้เรียบร้อย โอ้โห ก็หลายๆคนก็จะเคยได้ยินมานะฮะว่าเกิดว่าเราทำความชั่วมากๆ หรือว่าเราเนรคุณกับพ่อแม่หรือว่าผู้มีพระคุณของเราเนี่ย มันก็จะส่งผลให้เราตอนตายไปเกิดกลายเป็นผีได้นะทุกคน และมันไม่ใช่ผีธรรมดา เราก็ได้กลายเป็นผีเปรตตัวสูงๆปากเล็กๆ เหมือนกับที่พวกเราหลายคนเคยได้ยินกันมานั่นเองนะครับทุกคนครับ ก็ต้องบอกทุกคนเลยว่าในห้องนี้ที่ผมเข้ามาในแบบนี้ มีแต่พวกที่ทำไม่ดีกันทั้งนั้นเลยนะฮะ อย่างกับคนแรกที่ผมยิงตายเมื่อกี้นะฮะ เขาคนนั้นน่ะชอบทุบตีทำร้ายร่างกายพ่อกับแม่ ทั้งๆที่พ่อแม่อายุก็มากแล้วนะฮะ เราก็เลยต้องมาช่วยกันกำจัดคนชั่วพวกนั้นกัน ยังไงฝากทุกคนกดไลค์ด้วยละกันนะครับ แต่ตอนนี้เจออีกคนแล้ว โอ้โห มา มา สำหรับคนนี้ก็เขาน่าจะเคยขโมยตังค์พ่อกับแม่นะครับ <laughs> นั่นแหละฮะทุกคน ยังไงวันนี้เดี๋ยวเราไปไล่ฆ่าคนชั่วในแมปนี้ให้มันหมดกันไปเลยไป เออ นั่นนั่นนั่นไง
ที่ไหนวะเนี่ย
พอเขาตายไปแล้ว
ช่วยด้วย
เขากลายเป็นเปรตจริงๆ ทุกคนเห็นไหมครับ
ช่วยด้วย
ไม่เอา
ช่วยด้วย
ไม่ช่วยไว้ใครจะไปช่วยเราปะโถโอเคฮะทุกคน ตอนนี้ผมกำลังจะไปตามล่านะ คนคนหนึ่งนะฮะ ตอนเด็กๆแม่เขาก็อุตส่าห์เลี้ยงอย่างดีนะครับผม แต่พอโตมาเขากลับทอดทิ้งแม่ของเขาให้ต้องอยู่คนเดียวลำบากอยู่คนเดียวนะฮะ โดยที่เขาคนนั้นไม่เคยมาเหลียวแลเลย ทั้งๆที่แม่เป็นคนที่ดูแลตั้งแต่เด็ก ทั้งคลอดเราด้วยนะฮะ เขาดีกับเราทุกอย่าง แต่พอตอนโตกลับทอดทิ้งเขาซะงั้น คนแบบนี้เราปล่อยไว้ไม่ได้นะครับทุกคน เขาอยู่ตรงหน้าผมแล้ว อืม ไอ้พวกที่ทำแบบนี้ เราต้องส่งมันให้มันกลายเป็นเปรตซะ เป็นไงล่ะ <laughs> ก็ในเมื่อนะฮะทุกคนพ่อแม่เขาดีกับเราอ่ะ พอวันหนึ่งที่เราดูแลเขาได้ เราก็ควรที่จะตอบแทนพระคุณเขานะด้วยการที่ดูแลเขาคืนบ้างนะครับทุกคน ยังไงน้องๆคนก็อย่าทำตามไอ้คนเมื่อกี้นะ ไปทุกคนเดี๋ยวเราไปตามไล่อีกคนหนึ่งนะ คนนี้ก็คล้ายๆกับคนเมื่อกี้เลยฮะ แต่คนนี้หนักกว่าเดิม พอพ่อแม่เริ่มแก่เริ่มชรา เริ่มไม่อยากดูแล เอาพ่อแม่ไปปล่อยทิ้งไว้กลางถนน จนพ่อแม่ของเขาอ่ะต้องอดตาย คนแบบนี้ผมนี่โคตรเกลียดเลยครับ ทุกคนเกลียดไหม ใครเกลียดคนแบบนี้บ้างก็ฝากกดไลค์คลิปนี้ด้วยแล้วกันนะครับ นั่นไง เจอแล้ว ไอ้คนชั่วมาเอ้ยไอ้คนชั่วนี่มันเข้มเหมือนกันนะเนี่ยไอ้โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยววิ่งก่อนโอ้ยเราจะมาโดนคนชั่วยิงไม่ได้ว่ะทุกคนครับมาเข้ามาไอ้คนชั่วไม่ยอมหรอกเออผมว่าเราอ้อมหลังอุ้ยมันโยนระเบิดมาเฉยเลยปะโถมาจะเอาใช่ไหมเอาก็เอามาดิมาเดี๋ยวไอ้โอ้โหโคโน่วิ่งก่อนเลยกู โอ้โหเกลียดมากเลยฮะ skill นี้เห็นไหมทุกคนโอ้โหคนมันจะโกงอ่ะดูดิมามามา ไปเป็นเป็ดซะโอ้ย ขนาดตอนเราเด็กๆพ่อแม่นะฮะเขายังสามารถอาบน้ำให้เราได้พาเราเข้าห้องน้ำได้ทำความสะอาดให้เราได้แต่พอกับวันที่พ่อแม่แก่ชราเขาช่วยเหลือตัวเองไม่ได้กลับไม่กล้าทำให้พ่อแม่ซะงั้นโอ้ตายไปซะ
เออแม่
ไม่ต้องมาให้เห็นก็ได้
พ่อ
ไม่อยากเจอ
ทำบุญให้ผมด้วยครับผมหิวข้าวผมทรมาน
โอ้ นั่นไง
เออ
โอ้ย
ผมขอโทษครับ
ไปไกลๆไป
พ่อแม่
โอ้ นั่นแหละฮะทุกคนครับตอนมีชีวิตอยู่ก็ไม่ขอโทษเขาไงโอ้โหเจอแล้วอีกคนนึงมานี่มานี่อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้วอก่อนเอาไง เขาก็มีไอ้วอคนเนี้ยสำหรับคนนี้นะฮะทุกคนคือจริงๆบาปกรรมของเขาอ่ะก็ไม่ได้หนักอะไรมากนะฮะสำหรับคนเนี้ยคือเขาคนเนี้ยเคยทะเลาะกับแม่ของเขาทะเลาะกันหนักมากๆจนงอนกันไปแล้วก็ไม่ยอมคุยกันเลยต่างคนต่างอยู่ไม่ค่อยคุยกันไม่ค่อยดีกันจนวันหนึ่งที่แม่เขาเสียไปเขาก็ได้รู้ว่าแม่ของเขาอ่ะมอบทุกอย่างให้กับเขาเพียงคนเดียวเขาเลยพยายามที่จะขอโทษแม่ของเขากับทั้งชีวิต ที่ไม่เคยขอโทษแม่ที่ไม่เคยมาพูดดีๆกับแม่ไม่เคยมาทำอะไรที่ลูกๆควรทำกับแม่เลยแต่ก็อย่างว่านะครับมันก็สายไปแล้วอ่ะในวันที่เขากลับไปคุยกับแม่ไปบอกขอโทษแม่ไปบอกรักแม่เป็นวันที่แม่เขาไม่ได้ยินเขาแล้วเพราะอย่างนั้นน้องๆทุกคนครับอย่าปล่อยเวลาที่ทุกคนยังมีพ่อกับแม่อยู่ให้มันต้องเสียเปล่านะครับผมว่าท่านคงจะอยากได้ยินคำว่ารักจากทุกคนในวันที่ท่านสองคนยังมีชีวิตอยู่นะครับอย่าไปรอบอกรักท่านอย่าไปรอขอโทษท่านอย่าไปกอดท่านอย่าไปหอมท่านในวันที่ท่านไม่ได้อยู่แล้วเลยนะครับคนที่มีโอกาสได้ทำอยู่ก็อย่าปล่อยโอกาสนี้ให้เสียเปล่านะครับทุกคนเพราะบางคนน่ะไม่มีแม้โอกาสที่จะได้ทำมันอีกแล้วแต่ถึงคนนี้เขาจะไม่ค่อยทำผิดเยอะเท่าไหร่แต่ยังไงเราก็ต้องยิงเขาอยู่ดีครับทุกคนครับเพราะว่ามันเป็นเกมไงเออ <laughs> ขอโทษทีนะครับ ครั้งหน้าก็ขอโทษพ่อกับแม่เร็วๆแล้วกัน ก่อนที่ท่านจะจากไปนะจ๊ะ นะจ๊ะพ่อมึงสิเอ้ยไม่เกี่ยวไปเดี๋ยวเราไปตามล่าหาคนกันต่อดีกว่านะครับ ทุกคนครับ ก็เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบนนั้นมันคือคนนี่นาเอ้ยเดี๋ยว อันนี้ไม่ได้เกี่ยวอะไร แต่เขายิงผมก่อน ผมก็เลยต้องยิงเขาคืนนี่มา ยิงใครไม่ยิง มายิงผมได้ไงครับเนี่ย เออ และจริงๆนะฮะน้องๆทุกคนครับ ไม่ใช่เพียงแค่บาปกรรมที่เราทำกับพ่อกับแม่เท่านั้นนะฮะ ที่ส่งผลให้เราตายไปปุ๊บกลายเป็นเปรต จริงๆยังมีบาปกรรมอะไรที่เยอะแยะอีกมากมายเลยนะฮะ เพราะอย่างนั้นก็ทำแต่ความดีไว้แล้วกันนะฮะ ตายไปได้สบาย โอ้ ดูดิครับทุกคน บนสวรรค์มันน่าจะมีความสุขอะไรแบบนี้มั้งครับ ผมเองก็ไม่รู้นะฮะ แต่ยังไงมันก็คงดีกว่านรกแหละใช่ไหม เพราะอย่างนั้นนะฮะ อะไรที่ไม่ดีก็อย่าไปทำแค่นั้นเอง ทำแต่อะไรที่มันดีๆ ทำอะไรที่ไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อน ไม่ทำให้ตัวเองเดือดร้อน แค่นั้นก็พอแล้ว ใช่ไหมครับทุกคนครับ มาตอนนี้ก็เหลือแค่สิบคนสุดท้ายรวมผมด้วยก็เหลือแค่เก้าคนใช่ไหมนั่นไง คนข้างล่างมาแล้ว เราจะได้ที่หนึ่งสักทีปะโถ เอ้าอะไรวะ เอ้าผมค้างหรือเขาค้าง อะไรวะเนี่ย เอ้ยเดี๋ยว คือ คือคืออะไรวะ เออเดี๋ยวนะครับ มันคืออะไรวะเนี่ย เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ย อันนี้แหละผีตัวจริงเนี่ย อันนี้ผู้ผีผีผีตัวจริงไม่ต้องตัดต่อ ดูดิครับ ดูนะครับ ปั๊บ โอ้ยหายตัวได้ ปะโถ สุดยอด โอ้โหผีจริงจัง เอาวิ่งอยู่กับที่ด้วยเว้ย เอาจะวับไปไหน รอดูกัน ปั๊บ โอ้โห สุดยอด โอ้โห เราเจอผีตัวจริงแล้วครับทุกคนครับ <laughs> โอเคนะทุกคนไงก็ฝากทุกคนด้วยแล้วกันนะฮะ เรามาทำความดีไปด้วยกันแล้วกันนะครับ ทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วกันนะฮะ เอาเป็นว่าใครที่รักพ่อกับแม่ รักตากับยาย รักคนที่ดูแลเรามาก็ฝากกดไลค์คลิปนี้ด้วยกันนะจ๊ะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ